น้ำมันหอมระเหยกับการนอนหลับนะครับน้ำมันหอมระเหยนะเรียกว่า aromatherapy เนี่ยนะฮะมันเป็นการที่ใช้สารสกัดจากพืชเนี่ยนะครับไปใส่อยู่ในน้ำมันก็ได้หรือว่าพวกแอลกอฮอล์ก็ได้ ให้คุณมาใช้ทาร่างกาย ใช้สูดดม หรือจะใส่ตัว diffuser ก็ได้ให้มันมีกลิ่นออกมานะครับซึ่งมันมีงานวิจัยมันช่วยเรื่องนอนหลับได้ ช่วยลดเรื่องความกังวลได้นะครับมันช่วยได้ยังไงคุณต้องเข้าใจกระบวนการรับกลิ่นของคนเราก่อนนะฮะคือกระบวนการรับกลิ่นเรานะอยู่ในจมูกมีตัวรับอันหนึ่งนะเป็นตัวรับกลิ่น เข้าไปส่งกระแสประสาทผ่านสิ่งที่ว่า olfactory nerve เป็นเส้นประสาทที่รับกลิ่น มันเข้าไปที่สมองโดยตรงในส่วนของ temporal lobe ส่วน temporal lobe เนี่ยมันมีโครงสร้างอะไรบ้างนะที่เกี่ยวข้อง เช่นมีสมองส่วน hippocampus เป็นสมองส่วนความจำนะฮะ อันที่สองคือเป็นสมองส่วน amygdala ซึ่งเป็นศูนย์รวมด้านอารมณ์ของเรานะครับนึกภาพเราดมกลิ่นเข้าไป เราจำกลิ่นได้ มันเป็นลิงก์กับอารมณ์บางอย่างของเรา เช่นกลิ่นนี้ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย มันก็เลยทำให้เราผ่อนคลายขึ้น อารมณ์เราก็หายกังวลมากขึ้นนะครับ อันนี้คือ mechanism ของมัน เวลาสูดดมเข้าไปนะ มันค่อนข้างไวมากเลย คุณนึกภาพ คุณดมหงไทย ดมแป๊บเดียวปุ๊บสดชื่นเลยนะฮะ หรือว่าคุณเดินเข้าไปในร้านกาแฟนะ คุณเดินไปปั๊บได้กลิ่นกาแฟปั๊บเชื่อตื่นแล้วนะฮะ โดยไม่ได้ต้องกินกาแฟนะครับ ซึ่งอีผลของการดมกลิ่นนะฮะ อันนี้ขึ้นกับแต่ละบุคคลนะฮะ แต่ว่าจะมีสารประมาณ ห้า ตัวนะที่อาจจะช่วยได้บ้างนะ ตามงานวิจัยของฝรั่งนะครับ อย่างแรกนะฮะ คาโมไมล์นี่ใช้กันเยอะนะฮะ จะมีสารที่ว่า apigenin เนี่ย สารนี้ทำให้คุณนอนหลับง่ายขึ้น คุณภาพการนอนโดยรวมคุณดีขึ้น ระยะเวลาการนอนคุณนอนได้นานขึ้น แล้วก็ยังมีฤทธิ์ลดความกังวลได้ด้วย อย่างที่สองคือลาเวนเดอร์นะฮะ หลายคนจะบอกว่ามันเหมือนกลิ่นในห้องน้ำนะครับ ซึ่งจริงๆไอ้ไอ้กลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยนะมันช่วยลดฮอร์โมนของความเครียดคือคอร์ติซอลได้นะ มันก็ลดความเครียดได้ อย่างที่สองคือมันทำให้คุณรู้สึกง่วงมากขึ้น คุณจะนอนง่ายขึ้น ที่สามคือกลิ่น sandalwood นะฮะเขาบอกว่าจะมีสารเรียกว่า beta santalol นะ ตัวนี้ช่วยมีฤทธิ์ผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เราง่วงนอนได้ อย่างที่สี่คือเบอร์กามอตนะครับบอกว่าตัวนี้มันช่วยลดการบีบตัวของลำไส้ได้ ลดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อได้ มีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อ อย่างที่ห้าก็คือ rose นะฮะเขาบอกว่ามันจะช่วยนอนง่ายขึ้น แล้วก็ลดความเครียดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณห้าสารตัวอย่างนะฮะที่เป็นน้ำมันหอมระเหยในการใช้เรื่องการนอนหลับนะครับ ก็ถ้าใครเคยใช้กลิ่นอื่นๆ หรือว่าน้ำมันหอมระเหยตัวอื่นแล้ว work ไม่ work ได้ผลไม่ได้ผลก็ลองคอมเมนต์แชร์กันหน่อย ฝากกดหัวใจกดติดตามให้หน่อยนะครับ